สวัสดีครับพบกับช่างนนท์ลานาโซล่านะครับวันนี้มาติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ที่โครงการหมู่บ้านกาญกนกโครงการที่ 12 นะครับอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับจุดติดตั้งของเราจะเป็นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับบนหลังคา นะครับข้างบน เป็นหลังคาเมทัลชีตครับแล้วก็เป็นพื้นปูนนะครับติดทั้งหมด 22 แผงขนาดกำลังติดตั้ง 10 กิโลวัตต์นะครับพร้อมแบตเตอรี่เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในบ้านจุดติดอินเวอร์เตอร์แล้วก็จุดติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีกล่อง combiner ของเรา แล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์เป็น 10 กิโลวัตต์นะครับหัวเว่ย3 เฟส แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินสายกันนะครับ ตู้ main บ้าน แล้วก็ที่สำคัญนะครับชุดนี้มีแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่นะครับจะมี2โมดูลโมดูลละ5กิโลวัตต์อาวนะครับรวม2โมดูลก็10กิโลวัตต์อาวนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อ ขึ้นมาไปหาอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังวัดสายไฟกันนะครับเราจะวัดสายกาวสายกาวที่ใช้เป็นสาย GHW นะครับเบอร์ 6 บางกอก แล้วก็สายโซลาร์เซลล์เนี่ยใช้เป็นสาย PV เบอร์ 4 นะครับจุดติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะอยู่บนหลังคานี้นะครับลูกค้าจะมีบ้านอยู่2หลัง มีหลังนี้เป็นหลังที่1นะครับแล้วก็หลังนี้จะเป็นหลังที่2ผู้สนับสนุนหลักนะครับของเราบริษัทลานาโซล่านะครับด้านอาหารจะเป็นนี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือยกซดทางลอดดอนแก้วนะครับอาหารและข้าวกล่อง เวลาเรามาก็จะมีข้าวกล่องมาแล้วก็ เครื่องดื่มมาพร้อมนะครับแผงที่เราใช้นะครับจะเป็นยี่ห้อ ลองจินะครับ540 วัตต์นะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วนะครับทีมงานกำลัง เดินสายภายในนะครับโดยน้องซอ นี่ อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ AJ Bike ที่เชียงใหม่ ตอนนี้ ทีมก็เป็นน้องป้ายกำลัง เดินสายแบตเตอรี่นะครับ สายแบตเตอรี่นะครับเดินไม่ยากครับ ก็จะเป็นบวกลบบวกลบพ่วงกันลูกข้างล่างแล้วมาลูกข้างบนนะครับแล้วก็จะมี RS 485แล้วก็สายบวกลบ เข้าทางอีกด้านหนึ่งขึ้น มาที่ตัว INVERTER ครับ ผมจะพาไปดูข้างบนนะครับข้างบนกำลังยึดราง บรรยากาศด้านบนนะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิน่าจะแตะ40 องศา ยึดรางเสร็จแล้ว หนึ่งแถวนะครับสองแถวแถวครึ่งนะครับ ยึดรางเสร็จแล้วแถวครึ่ง เคสนี้นะครับบ้านลูกค้าจะมีปัญหานิดนึงก็คือมีเสาสัญญาณแต่เราแจ้งไว้แล้วว่าถ้า หากมีปัญหาเนี่ยลูกค้าจะต้องแจ้งบริษัทที่ติดตั้งเสาสัญญาณแล้วก็ทำการย้ายนะครับเนื่องจาก แผงมันจะทำให้เกิดเงาแต่ไม่มากครับ บรรยากาศข้างบนนะครับ ทีแรกเราจะติดข้างล่างแล้วคราวนี้มันติดปัญหาตรงต้นไม้ข้างหลังนะครับเป็นของอีกหลังหนึ่ง แล้วก็วันข้างหน้านะครับลูกค้าจะทำเป็นห้องประชุมตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำ ห้องอีกห้องหนึ่งจะให้เราไปติดฝั่งนู้นขึ้นแป๊บนึงเนอะตอนนี้กำลังเดินท่อนะครับ ท่อนะครับที่ใช้เป็นท่อเหล็กนะครับท่อเหล็กกันน้ำ ไปถึงหลังคานะครับ เหมือนเดิมครับได้ทีมงานพี่เอนะครับพี่อาร์มมาช่วย สายโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็สายกาว ตรงนี้จะเป็นบล็อกพักนะครับเอาไว้สำหรับดึงกาวออกไปปักแล้วก็เป็นพักสำหรับเวลาตรวจเช็คพวกโซลาร์เซลล์นะครับ ความสูงนะครับก็คือประมาณบ้าน2ชั้น โอเค ยึดเรียบร้อยนะครับ พอสายไฟเข้ามาเนี่ยมันก็จะมาถึง ในบ้านนะครับก็เลยเดี๋ยวต่อเข้า combiner box สายไฟที่ใช้นะครับ AC นะครับจะเป็น บางกอกนะสายบางกอกเคเบิลเบอร์ 6นะครับ ทั้งหมด จะรกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาผ้าใบมาปูไว้กันกระเบื้องเป็นรอยเพราะว่าบ้าน ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนขึ้นแผงนะครับทีมงานกำลังรอขึ้นแผงกัน ชั้น 2นะครับมาดูแผงที่เราใช้ แผงที่เราใช้นะครับจะเป็น ลองจินะครับ540 วัตต์ 41.65 โวลต์ 12.97 แอมป์นะครับ ซึ่งไม่เกินสเปคของอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะมี บาร์โค้ดนะครับ 22 แผงครับตอนนี้กำลังขึ้นกันเวลาบ่าย 2:30 3 โมง ไม่เกิน 4 โมงก็จะเสร็จแล้วครับ การดึงแผงขึ้นนะครับ โดยชั้น 1จะสไลด์หลังคาแล้วก็ชั้น 2ก็จะมีคนช่วยเสริมดึงขึ้นไป ครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการล็อกแผงนะครับ ซึ่งทีมงานก็ล็อกไป แถวข้างบนแล้วครับ แล้วก็จะมีแถวข้างล่างแล้วก็จะมี ข้างล่างนี่อีก2แผงนะครับ พอไปดูข้างบนงานติดแผงนะครับข้างล่างก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับก็เดินสายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวอินเวอร์เตอร์ กำลังจะอัปเกรดนะครับ อัปเกรดอินเวอร์เตอร์รอแป๊บหนึ่งนะ สายเรียบร้อยนี่ก็สายแบตเตอรี่นะครับ ทุกอย่างอยู่ในรางนะครับ แบตเตอรี่ก็ใกล้จะเสร็จเหมือนกัน คุมไว้อยู่ การทำงานนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็คือ CT นะครับไฟที่เข้าเพื่อไม่ให้ไฟออกแล้วก็ไฟจะไหลไปใช้ในบ้านที่เหลือก็จะเก็บลงแบตเตอรี่นะครับ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะมา 1.6 กิโลวัตต์แล้วก็เข้าไปชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ที่เหลือก็จะเอาไปใช้ที่บ้านที่บ้านมีโหลด300 วัตต์ นะครับ แล้วกลางคืนเราจะให้ feed ออกตอน 1 ทุ่มถึงตี 5มาใช้ภายในบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ on ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ข้างในนะครับ แล้วก็ signature ของเราแบตเตอรี่นะครับ LUNA Battery ก้อนละ5กิโลวัตต์อาว2ก้อนก็10กิโลวัตต์อาว นะครับ แต่เราก็ต่อกันค่ำละยังไม่ทันชาร์จตั้งค่าอะไรเสร็จนะครับ ก็ท่อนะครับเดินก็เป็นท่อเหล็ก นะครับแล้วก็เป็นรางเหล็ก ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้เป็น10กิโลวัตต์3 เฟส แล้วก็ชุด combiner เหมือนเดิมครับก็จะมีฟิวส์ DC เบเกอร์ DC surge DC แล้วก็กันดูด AC นะครับ smart meter แล้วก็ surge AC ครับผม ส่วนข้างบนนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้แล้วจะให้ดูอีกทีนะครับ ข้างหลังนะครับเราจะตัวนี้จะเป็นบล็อกพักเอาไว้พักสายก็ข้างบนก็เป็นท่อเหล็กนะครับขึ้นไปจนถึงหลังคา แล้วก็กาวจะปักหน้าบ้านนะครับเพราะว่าในพื้นที่บ้านเนี่ยไม่มี พื้นเลยครับ <laughs> ไม่มีดินเลยครับมีแต่ปูนลาดปูนไว้หมดแล้ว ก็คือด้านหน้านะครับปักกาวเรียบร้อย แล้วก็ยิงซิลิโคนทั้งข้างบน นะครับข้างบนนี้แล้วก็ด้านในรูที่เจาะเข้าไปครับ ก็ได้ทีมงานขอบคุณทีมงานพี่ครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ บรรยากาศข้างในบ้านนะครับบ้านสวยมาก มีห้องฟิตเนสนะครับเปิดแอร์กลางวันเนี่ยก็จะเปิดแอร์สบายแล้วก่อนกลับก็ติดตั้งเรียบร้อย กำลังเอาของขึ้น นี่ ทีมงานทุกคนนะครับ เพียร์ โดยเฉพาะนี่ที่หัวหน้าช่าง หลังติดแล้วครับบนหลังคา นะครับ โมเดิร์นบ้านสองหลังนะครับเจ้าของเดียวกัน ลักษณะเป็นตัวยูแต่รถไม่อยู่แล้วอย่างสวยครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับคลิปต่อไปฝากด้วยครับบริษัทลานาโซล่านะครับ ครับสวัสดีครับ